แก นั่นใครอ่ะ
นี่เธอร้านเขาไม่อนุญาตให้ขอทานเข้ามาในนี้นะออกไปเลยไป ทำไมเธอถึงเลือกเกิดมาเป็นคนเร่ร่อนไร้บ้านล่ะ
เธอว่ายังไงนะ
นี่ฉันไม่ได้หูฝาดไปใช่ไหม
น้องดาววีคิดสมาย
คุณไม่เป็นไรใช่ไหมคะ
ฉันไม่เป็นไรค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะที่ช่วยชีวิตฉัน ถ้าไม่ได้คุณเมื่อกี้ ฉันต้องเข้าโรงพยาบาลแน่ๆ
ไม่เป็นไรเลยค่ะคุณ ถ้าไม่มีอะไรแล้วงั้นฉันขอตัวนะคะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนค่ะคุณ ยังไงฉันขอตอบแทนคุณด้วยการเลี้ยงข้าวสักมื้อเถอะนะคะ
เออจะดีเหรอคะ
ดีสิคะ มาค่ะ ไปกับฉัน
เออคุณ
ไปค่ะ
ไอ้แกว่ารูปนี้ฉันสวยไหม
อืมก็สวยดีนะแต่ฉันว่าสีปากแกมันดอกไปนิดนึงอะ
ว้ายจริงเหรอ ฉันต้องเติมสักหน่อยแล้ว
สวัสดีจ้าทุกคน
เอ้าไงลูกหมู
ไฮ แก นั่นใครอ่ะ
ขอทานหรือเปล่าแก สภาพนั้นฉันฟันธงเลยว่ามาขอเงินแน่ๆนี่เธอร้านเขาไม่อนุญาตให้ขอทานเข้ามาในนี้นะ ออกไปเลยไป
เดี๋ยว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 เขาไม่ใช่ขอทาน เขามากับฉันต่างหาก
ฮะ
ฮะมากับเธอ
มากับเธอ เธอหมายความว่ายังไงอะลูกหมู
คือเรื่องมันยาวน่ะ มามานั่งก่อน เดี๋ยวฉันเล่าให้ฟัง เอ้า นั่งสิ
ค่ะ แล้วสรุปเรื่องมันเป็นยังไงเหรอลูกหมู
เมื่อเช้าฉันเกือบถูกรถชนน่ะ
ถูกรถชน
ใช่ ยังดีที่ได้น้องฟ้ามาช่วยไว้ทัน ฉันถึงได้มานั่งคุยกับพวกเธอตอนนี้ไงล่ะ
แล้วเธอไม่เป็นอะไรมากใช่ไหม
ไม่เลย ฉันก็เลยพาน้องฟ้าเข้ามาเลี้ยงตอบแทนนี่แหละ
งั้นก็ตามใจเธอก็แล้วกัน
งั้นเรามาสั่งอาหารกันดีกว่า น้องคะ ขอเมนูหน่อยค่ะ มาทุกคนมาทานข้าวกันดีกว่า
ฉันยังไม่ค่อยหิวเท่าไหร่เลยอะ
ฉันก็เหมือนกัน
อ๋อ น้องฟ้า กินเลยจ้ะ เอาเลย อืม อืม อร่อยไหม
ฟ้านี่โชคดีจริงๆเลยนะคะ
โชคดีอะไรเหรอจ๊ะ หรือว่าโชคดีที่เกิดมาจน
อ๋อ ไม่ใช่หรอกค่ะ หนูโชคดีที่ได้มาเจอคนใจดีอย่างคุณลูกหมูต่างหากค่ะ ส่วนเรื่องจะจนหรือจะรวยหนูไม่ได้สนใจหรอกนะคะ เพราะว่าคนเราเลือกที่จะเกิดไม่ได้ แต่ว่าเลือกที่จะเป็นได้ค่ะ
งั้นฉันขอถามอะไรหน่อยสิ ทำไมเธอถึงเลือกเกิดมาเป็นคนเร่ร่อนไร้บ้านล่ะ
หนูก็ไม่ได้อยากจะเป็นแบบนี้หรอกค่ะ เมื่อก่อนหนูก็มีครอบครัวที่พร้อมหน้าพร้อมตา
พวกคนเร่ร่อนน่ะเหรอ
มีบ้านอยู่
ใต้สะพานน่ะเหรอ <laughs> เล่าต่อสิ
ครอบครัวหนูโดนโกง พ่อแม่หนูเลยกลายเป็นบุคคลล้มละลาย ท่านตรอมใจจนเสียไป หนูก็เลยกลายมาเป็นแบบนี้ล่ะค่ะ
พี่เข้าใจน้องฟ้านะ พี่เองก็เคยเป็นแบบนั้นเหมือนกัน
เธอว่ายังไงนะ
นี่ฉันไม่ได้หูฝาดไปใช่ไหม
พวกเธอฟังไม่ผิดหรอก พอฉันเจอน้องฟ้า ฉันก็นึกถึงเมื่อก่อนที่เคยเป็นคนเร่ร่อนเหมือนกัน แต่ฉันได้รับโอกาสเลยทำให้ฉันมีทุกวันนี้ได้ ใครทำกระเป๋าเงินหล่นไว้เนี่ย
โอ้ยอยู่ไหนเนี่ยหายไปทั้งกระเป๋าเลย
เออ คุณหานี่อยู่หรือเปล่าคะ
ใช่ครับ กระเป๋าตังค์ของผมเองครับผมกำลังหาอยู่เลย
พอดีฉันเห็นมันหล่นอยู่แถวนี้นะคะกำลังจะไปให้ตำรวจพอดี แต่ก็เจอคุณมาตามหาซะก่อน
ขอบคุณมากเลยนะครับ ถ้าไม่ได้คุณช่วยไว้ผมแย่แน่ๆเลยครับ
โชคดีนะคะเนี่ยที่รถขยะยังไม่มาเก็บ ไม่อย่างนั้นคุณคงไม่ได้กระเป๋าคืนแน่ๆ ถ้าไม่มีอะไรแล้วฉันขอตัวก่อนนะคะ
เออเดี๋ยวก่อนครับ ผมขอตอบแทนคุณด้วยการเลี้ยงข้าวสักมื้อได้ไหมครับ
เออ
นะครับคุณ ให้ผมได้ช่วยคุณเหมือนที่คุณช่วยผมได้ไหมครับ
เออ ก็ได้ค่ะ แต่คุณจะว่าอะไรไหมคะถ้าฉันจะขอข้าวสักกล่องสองกล่องกลับมาด้วย
ได้สิครับคุณอยากได้กลับไปสักกี่กล่องก็สั่งได้เลย
ค่ะ ฉันไม่ได้จะเอากลับไปกินเองหรอกค่ะพอดีฉันจะเอาไปให้ครอบครัวฉันนะคะ
ผมชื่นชมคุณนะครับ ทางที่คุณช่วยเก็บกระเป๋าตังค์มาให้ผม แล้วก็ยังมีน้ำใจนึกถึงคนอื่นอีก ถ้าผมอยากจะชวนคุณมาทำงานกับผมคุณจะว่าไงครับ
ฮะ เมื่อกี้คุณว่าอะไรนะคะ
ผมอยากได้คนที่จิตใจดีอย่างคุณ มาทำงานกับผม มันคงจะดีถ้าเกิดคุณมีงานประจำมีรายได้ไว้เลี้ยงครอบครัวจริงไหมครับ
จริงค่ะ
ถ้าอย่างนั้นคุณมาทำงานกับผมนะครับ เดี๋ยวผมมานับบัตรให้
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ
นี่เธอเคยเป็นคนเร่ร่อนมาก่อนจริงๆเหรอลูกหมู
อืมฉันเคยเป็นคนเร่ร่อนที่ได้รับโอกาสจากคนใจดี พอฉันมีโอกาสฉันก็อยากแบ่งปันให้กับคนอื่นบ้าง
โถเอ้ยไอเราก็นึกว่าเป็นไฮโซมาจากไหนที่แท้ก็พวกเล่ร่อนนี่เอง
ถ้าพวกฉันรู้แบบนี้มาตั้งแต่แรกพวกฉันไม่มีทางลดตัวลงไปคบกับคนอย่างเธอหรอก
จริงมีอย่างที่ไหนเอาคนเล่ร่อนมาเป็นเพื่อนอี
คำก็เล่ร่อนสองคำก็เล่ร่อนคนเล่ร่อนมาทำไม อย่างน้อยพวกฉันก็ไม่เคยคิดร้ายกับใครผิดกับพวกเธอสองคน
ทำไม พวกฉันมันทำไม
พวกเธอก็เอาแต่ดูถูกคนอื่นไปวันๆยังไงล่ะ ไม่เคยคิดสงสารหรือเห็นใจใครเลย ปากก็บอกว่าตัวเองดีกว่าคนอื่น แต่ภายในใจของพวกเธอกลับต่ำตมที่สุด
นี่มันจะมากเกินไปแล้วนะยี่ลูกหมู
ถ้าเธอยังพูดจาแบบนี้กับพวกฉันอีก พวกฉันจะเลิกคบกับเธอจริงๆด้วย
ฉันต่างหากที่ต้องพูดคำนี้ ฉันทนอยู่กับคนที่ชอบดูถูกเหยียดหยามคนอื่นไม่ได้หรอก พวกเธอสองคนจำเอาไว้นะ ว่าการที่ตัวเองฐานะสูงกว่าคนอื่น ไม่ได้หมายความว่าพวกเธอจะไปกดขี่ข่มเหงคนอื่นได้ เราทุกคนเป็นมนุษย์เหมือนกัน ไม่มีใครวิเศษวิโสไปกว่าใคร โลกใบนี้เขาไม่ได้วัดคุณค่าของคนกันที่ฐานะ แต่เขาวัดกันที่คุณงามความดีและจิตใจต่างหาก พวกเธอสองคนออกไปจากร้านฉันได้ละ
ไปก็ได้ ไปสิไอ้รออะไรอ่ะ
เห็นคนเร่ร่อนดีกว่าเพื่อนไฮโซอย่างพวกเราได้ยังไง
หนูต้องขอโทษด้วยนะคะ ที่ทำให้คุณลูกหมูเดือดร้อน คุณลูกหมูต้องมาแตกหักกับเพื่อนก็เพราะหนู
น้องฟ้าไม่ต้องขอโทษพี่หรอก พี่ต่างหากที่ต้องขอบคุณน้อง ที่ช่วยคัดคนไม่ดีออกไปจากชีวิตพี่ ที่พี่พูดว่าพี่เคยได้รับโอกาสดีๆแล้วอยากแบ่งปัน พี่อยากให้น้องฟ้ามาทำงานที่นี่เราเริ่มต้นชีวิตใหม่อีกครั้งนะ
จริงเหรอคะ
จริงจ้ะ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ คุณลูกหมู
ไอเดียว ใครอยากให้แกมาแอบนั่งกินอยู่คนเดียว
อ๋อไอติมได้แล้ว
คนนี้เป็นใครล่ะ
คุณจิรายุ
ตัวก่อเรื่องเห็มแล้ว
ยายเฉิมร่วมมือกับฉันไหม แกล้ง present มั่วๆ เดี๋ยวฉันจะให้เงินพิเศษ
แว่น แว่นหายไปไหนเนี่ย Lovely Family ที วี หืม ไอเดี่ยวอุตส่าห์ฝากซื้อไอติม มาแอบนั่งกินคนเดียวเหรอเนี่ย ไอเดียว <laughs> สมน้ำหน้า ใครอยากให้แกมาแอบนั่งกินอยู่คนเดียว
อ๋อไอติมได้แล้ว
เข้าใจมาแล้วเดี๋ยวไอติมมันจะไหน เดี๋ยว แล้ว คนนี้เป็นใครล่ะ อุ๊ย ไม่ใช่เดี่ยว
พี่น้ำฝนใหญ่ช่ำห้าเรื่องของเรา
พี่บอกแล้วว่าจะไปเอามันมา ไปเร็วไปเร็ว ฉันขอโทษ กินต่อได้เลยนะ
คุณจิรายุ
อ๋อ ตัวก่อเรื่องเห็มแล้ว โอ้คุณจิรายุสุมาตาเจ้า
ขอโทษครับ
คุณแม่
อะไรอะอาหมวย
พวกนั้นเหมือนเพื่อนที่มหาลัยเลยค่ะคุณแม่
แล้วลือจะเข้าไปทักเขาหรือเปล่าอาหมวย
ไม่ต้องหรอกค่ะคุณแม่ ไปกันเถอะค่ะ
ฮะ คุณจิรายุ ประธานบริษัทที่เราจะมาเสนองานน่ะเหรอ แม่เจ้า
มันครับ
เอออันเดียวไปไปรอที่ออฟฟิศกันเด้อ
เออบ๊ายบายเพื่อน
เดี๋ยวพี่น้ำฝนรอด้วย
จะไปไหน
ไป ไปแล้วไป คุณคุณหอมแก้มฉันเหรอ
เออผมไม่ได้ตั้งใจนะ ที่คุณยังทำหน้าผมเปื้อนได้เลย
ฉันไม่เคยโดนใครหอมแก้มมาก่อนด้วย
อาหนูบีมทำไมลือถึงกลัวยายแว่นมานักหนาละลูก
คุณแม่ไม่รู้อะไรยายเฉิมนี่แหละค่ะตัว present ของมหาลัย
ไอ้ยาแล้วแบบนี้เราจะได้งานแล้วอาหมวย
หนูก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะคุณแม่ เดี๋ยว พี่น้ำฝน
เอาบีมมาเสนองานเหมือนกันเนอะ
บีมไม่ได้ป้ากันมาเลยสบายดีกอ เอ้าเปิ้นอู้ตัวกับว่าอู้ตัวเปิ้นไม่ใส่มาเปลี่ยนเลยเด้อ
ช่างก็ตาพี่ฝนเขาไม่อยากแลกก็ไม่ต้องไปแลกกับเขา
หยุดเดี๋ยวนี้นะ พวกสังกะสีผูกยางหน้าแรง พวกแมงกิงนูนมองเครื่องบิน คิดจะมาเสนองานแข่งกับอัวหรือ
เดี๋ยว อาเสียงเปิ้นอู้ว่าอย่างก็
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันกับพี่น้ำฝนได้ยินแต่หน้าแหล่งผู้ผู้
ซีซัวตาเรื่องนินทาอะไรอ้ว
นินทาอะไรแม่ฉันฉันได้ยินนะ
เออเปล่าเปล่าเปล่าไม่ได้นินทาอย่างเลยเจ้า
ไม่ได้นินทาอะไรที่พี่ฝนไปห้องประชุมว่าไป
เออไป ไป ไปเตอร์ไปแอวไปเตอร์ไปแอวจังหวัดเจียงใหม่
สะอาดแล้ว
ขอบคุณนะ
คุณเช็ดให้ผมบ้างสิ
ฉันต้องใส่แว่นก่อนไม่งั้นฉันมองไม่เห็นหรอก
ขนาดนั้นเลยเหรอคุณ
ใช่ ตอนนี้ฉันก็มองคุณแทบไม่เห็นแล้ว
อ่ะ ลองดู
แต่ฉันมองไม่เห็นนะ มันลางๆ
เธอนะ
นี่ คุณหลอกให้ฉันหอมแก้มคุณเหรอ
ผมก็ไม่เคยโดนใครหอมแก้ม ตอนนี้เราหายกันแล้วนะ
บ้า
ใส่แว่นก่อนเร็ว เช็ดหน้าให้ผมด้วย จะได้รีบไป present งานให้ผมฟัง
ค่ะ อย่านะชม ท่องไว้ รักแรกพบไม่มีจริง ท่องไว้ ท่องไว้
หรือผู้หญิงคนนี้จะเป็นรักแรกพบของเรา ใช่ ต้องใช่แน่ๆ คนนี้แหละ รักแรกพบ
เจ็บไหม อยู่เฉยๆสิ
ไม่เจ็บหรอก มันแค่จั๊กจี้
ยายเฉิม
สวัสดีบีม สบายดีหรือเปล่า
ร่วมมือกับฉันไหม แก present มั่วๆ เดี๋ยวฉันจะให้เงินพิเศษ
โทษนะบีม แต่เราคงหักหลังเพื่อนไม่ได้หรอก ไม่เหมือนเธอ เธอทำประจำเลยนี่ ตอนอยู่มหาลัย
ออม
ขอตัวก่อนนะ แว่น แว่นหายไปไหนเนี่ย โอ๊ย ใครอ่ะ
ไซป่านี่แล้ว ออมยังไม่มานะ
อันนะกะก็ว่าปิดบ้านไปแล้ว
ฉันว่ายายเฉิมของเธอมันคงไม่มาแล้วแหละ
มาก็ว่าอย่างนั้นแหละ
มาครับ ค่อยๆเดิน
ชีชะ
เอาล่ะครับ การ present ครั้งนี้ผมขอเป็นภาษาอังกฤษนะครับ เพราะจะต้องให้ผู้ถือหุ้นชาวต่างชาติ ร่วมฟังในครั้งนี้ด้วยครับ
มาพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ แต่อ้วพูดได้ เอาแฟนมาเอาแฟนมา Good evening My name ของอัวจุงจิกชื่อหรือไทย
โอ้ยมา
My company ของอัว name อีกจิกชื่อหรือไทยหัวเพ่งเฮง
แรงภาษาอังกฤษพันนี้ผมไม่เคยได้ยินที่ไหนมาก่อนเลยครับ
ปีก็เหมือนกัน ก็บ่เคยหันแกมมาจะอี้เหมือนกันเลย
All of these are my company information. Thank you.
อ๋อ ตาเธอ present แล้ว
สู้ๆเด้อยายเชิมของปี้ ฉันไม่มีแว่น ฉัน present ไม่ได้ ฉันมองไม่เห็น
พันผือก็ต้อง present ไม่งั้นเราไม่ได้งานนี้นะ
เฮ้ย ไม่ได้
ขอโทษนะครับ
ขอบคุณค่ะ Good evening. My name is Om Sin. My company name is L K T Supply.
สุดยอดมากพี่น้ำฝน
จะอี้กะเหมาะขนาด
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอ ยิ้ม
And here is my company information. Thank you.
ยินดีที่ร่วมงานกันนะครับ
หมายความว่า
คุณได้งานครับ
ขอบคุณค่ะ
ไอ้ยาซีซัวตาทำไมบริษัทว่าไม่ได้งาน ว่าอุตส่าห์ present เป็นอย่างดีใช่ไหมอาหมวย
มา มายังจะถามอีกเหรอว่าทำไมไม่ได้งาน
ขอบคุณนะคะ
เรื่องอะไรเหรอครับ
สำหรับทุกสิ่งทุกอย่างเลยค่ะ
ก็มันไม่อยากเป็นเพื่อนอีกแล้ว ไม่ได้อยาก
ไม่เป็นไรครับ
แค่เพื่อนกัน
น่ารักนะ
น่ารักขนาดคิมิโนโตะ
ไม่อยากเป็นเพื่อนอีกแล้ว ไม่ได้อยากเป็นแค่เพื่อนเธอ ยิ่งคุยมันก็ยิ่งเพ้อคิดถึงเธอมากมายจะเป็น